วันนี้ผมเอาเรื่องเจ๋งๆมาบอกคุณ จิตของคุณเนี่ยมันทรงอานุภาพ ที่คุณสามารถที่จะตื่นขึ้นมาตอนเช้า โฟกัส แล้วก็สั่งมัน ทุกๆเช้าอย่าลืมว่าคุณเนี่ย เกิดใหม่ มันเหมือนการเกิดใหม่ คุณจะเอาอะไรใหม่ๆกับชีวิตเอาโอเควันนี้มาคุยเรื่องสั่งจิตผลิตเงินกัน มีเรื่องหนึ่งนะคุณรู้ไหมว่าอันนี้เล่าให้ฟังนะเริ่มแล้วนะเริ่มสอนแล้วนะ เริ่มสอนแล้วนะ ข้อหนึ่งคือถ้าคุณอยากได้ชีวิตใหม่คุณจะต้อง คิด ใหม่ตอนเช้า ถ้าอยากได้ชีวิตใหม่คุณจะต้องคิดอะไรใหม่ๆตอนเช้า เดี๋ยวฟังดีๆคุณจะต้องตั้งเป้าใหม่ตั้งจิตใหม่ตอนเช้า งานวิจัยบอกว่าคุณมี มนุษย์เนี่ยคิดประมาณ 60,000 ความคิดต่อวัน 60,000 ประมาณ 60,000 ความคิดต่อวันแล้ว ถ้าคุณเข้าใจว่าความคิดของคุณนั่นแหละมันคือตัวสร้างชีวิตของคุณความคิดคือสร้างชีวิตของคุณ 100% ไม่มีไอ้แก้วน้ำต่างๆเหล่านี้หรืออะไรต่างๆเหล่านี้มันขึ้นมามนุษย์ในจินตนาการมาก่อนคิดมาก่อนมันถึงจะเกิดมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างแว่นตาอันนี้ กระดิ่งอันนี้ ทุกอย่างมนุษย์เป็นคนสร้างคิดขึ้นมาก่อนมันถึงจะเกิดขึ้นมาได้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณมันมาจากความคิดของคุณ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของใครก็ตามมนุษย์ทุกคนสร้างชีวิตด้วยความคิดนี่เป็นหลักสัจธรรมที่ทุกศาสนาทุกศาสดาถึงแม้แตกต่างกันด้วยรายละเอียดแต่เรื่องนี้คือหัวใจ ของการสอนทุกปราชญ์ทุกศาสดา
@111แล้ว
111แล้ว ตบมือหน่อย โอเค วันนี้เนี่ย ฉะนั้นถ้าคุณเดี๋ยวก่อนอธิบายให้ฟังก่อนเมื่อกี้นี้นะ สอนเรื่องของพูดเรื่องว่าถ้าคุณอยากจะได้อะไรใหม่ๆตอนเช้าอยากจะได้ชีวิตใหม่คุณจะต้อง ตั้งจิตใหม่ตอนเช้า มนุษย์มี 60,000 ความคิดใช่ไหมเสร็จแล้ว 91% นะ 91% คิดเรื่องเดิมทุกวัน พูดอีกทีนะ หมายความว่าไอ้ 60,000 ความคิดเนี่ย 91% เป็นความคิดเดิมๆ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 อยู่เหมือนหุ่นยนต์อยู่เหมือนอะไรที่มันไม่มีโปรแกรมใหม่ๆคือโปรแกรมเก่าทุกวัน นี่คือ 90% นั่นผมว่า เยอะด้วยนะถือว่า นั่นคือมนุษย์ที่ advance นะผมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย advance คือก้าวหน้า คนส่วนใหญ่เนี่ยแทบจะ 100% แม่งคิดเหมือนเดิมทุกวัน แล้วเขาคิดด้วยว่าเขาเอาความคิดของเขามาเองจริงๆแล้ว คุณรู้ไหมความคิดของคนส่วนใหญ่รวมทั้งตัวเราด้วยถ้าคุณไม่เช็ค ความคิดของเราส่วนใหญ่เอามาจากใครเอามาจากพ่อแม่เอามาจากสังคมเอามาจากคนอื่นเอามาจากอะไรส่วนใหญ่ความคิดมนุษย์ไม่น้อยคนที่จะเป็น original ความคิด แต่ไม่เป็นไรถ้าเราไม่เป็น original ไม่ได้เป็นแต่อย่างน้อยกูขโมยของคนเอาที่ดีๆเอาความคิดที่ดีๆของคนอื่นมาอย่างน้อยถ้ามันไม่ original เอาของดีมาแต่คนส่วนใหญ่นะจะรับความคิดของคนอื่นมาตลอด เอา เด็กๆเติบโตขึ้นมาก็เริ่มรับความคิดแล้วเราเป็นทุกคนเริ่มรับความคิดของคนอื่นมาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ปรับความคิดให้เรามันมีคุณภาพหรือความคิดใหม่ ความคิดใหม่ความคิดที่มันเจ๋ง เราก็จะชีวิตก็จะถดถอย เพราะว่า เราชีวิตของเราถูก dictate ถูก ปั้นถูกหล่อหลอม ด้วยความคิดของเราเพราะฉะนั้นตอนเช้าหาความคิดใหม่ๆตอนเช้านี่คุณจะต้องปกป้องมันเหมือนมันเป็น เหมือนมันพูดง่ายคือเหมือนเป็นยักษ์วัดแจ้งอ่ะไม่ให้ยักษ์วัดแจ้งยักษ์ว่าเนี่ยมีเป็น ไม่ให้ใครเข้าประตูความคิดของคุณนะจง stand guard at the door of your mind จงยืนอยู่ข้างหน้า ประตูของความคิดของคุณแล้วผลิตความคิดใหม่ๆวันนี้ผมจะให้ความคิดใหม่ๆกับคุณไปนะครับแล้วก็ ไอ้เรื่องนี้นะผมจะพูดเรื่องนี้ด้วย เรื่องนี้ต้องพูด ทุกครั้ง การที่ย้อนกลับอดีตไป การที่ย้อนกลับอดีตแม้ไปคิดเรื่องอดีตแม้แต่นิดเดียว มันเป็นเรื่องที่ไม่โอเคมากๆมันเป็นเรื่องที่คุณกำลังสร้างชีวิตเก่า ด้วยความคิดสร้างเอาความคิดเก่าๆมาสร้างชีวิตเพิ่มขึ้นอีกเอาความคิดเอาอดีตมาสร้างเป็นอนาคตเอาอดีตมาสร้างเป็นอนาคตสรุปมาคนส่วนใหญ่แม่งก็คิดวนๆวนๆวนๆพอคิดวน 90% ชีวิตก็เหมือนเดิม 91% แต่ส่วนใหญ่ 99% ด้วยซ้ำ 99% คิดเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกวันทุกวันทุกวันแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่มนุษยชาติกำลังเจอความท้าทาย แต่ว่าเราสามารถปรับมาเป็นชีวิตใหม่ได้เราสามารถปรับมาเป็นอะไรที่แม่งสุดยอดได้แล้วผม เห็นโอกาสหลายอย่างนะครับตัวเองก็รู้สึกเลยว่า โอเคการที่มันมีโควิดมาแล้วการที่เราอยู่บ้านมากขึ้นเนี่ยจริงๆผมไม่ได้เปลี่ยนไลฟ์สไตล์อะไรมากมายในการอยู่บ้านก่อนหน้านี้ก่อนโควิดผมก็อยู่บ้านทั้งวันอยู่แล้วตอนก่อนโควิดก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วแล้วก็ทำงานจากบ้านแล้วก็ใส่ขาสั้นตลอดเวลา แล้วก็ลูกน้องก็มาทำที่บ้านแล้วทุกอย่างก็ประชุมที่บ้านแล้วก็ทุกอย่างก็เป็นออนไลน์หมดมันก็ไม่ได้เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ผมมากเท่าไหร่นะแล้วจริงๆ ไอ้เรื่องความสะอาดอะไรผมก็เป็นคน คลั่งความสะอาดอยู่แล้ว มือก็จะล้างตลอดเวลานะครับต่อก่อนโควิดด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นแทบจะไม่ได้เปลี่ยนไลฟ์สไตล์เลยแต่ผมจะบอกว่าทุกวันผมจะ ขึ้นมาแล้วคิดเรื่องใหม่ๆตลอดเวลาจะหา ไอเดียใหม่ๆจะอ่านหนังสือใหม่ๆ จะดูเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วก็เอามาบอกพวกเรากันนะครับเพราะฉะนั้น ข้อแรกที่ผมจะต้องบอกเลยคิดเรื่องใหม่แล้วเอาเรื่องเก่าออกไปให้หมด เอาเรื่องเก่าไปให้หมดอะไรที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้แม่งไม่เกี่ยวละ ข่าวเมื่อวานนี้ไม่เกี่ยวแล้วไม่อยากดูแล้วไม่อยากสนถามตัวเองอะทุกเช้านะถามตัวเองบอกว่าวันนี้มีอะไรดีๆกับฉันบ้าง นี่คือสิ่งที่ผมสอนเรื่องการโฟกัสนะครับผมเพิ่งสอนเรื่องนี้ไปในคอร์สหนึ่งชื่อว่า14 วันปั้น Super Me บอกได้เลยว่า ตื่นเช้ามานะ ตื่นเช้ามา ข้อ2โฟกัส ถึงแต่ความมั่งคั่ง โฟกัสถึงแต่ความมั่งคั่งนั่นคือข้อ2ถ้าคุณอยากจะสั่งจิตผลิตเงินนะ เอาจิตของคุณเนี่ยโฟกัสไปเรื่องนั้นเท่านั้น ทำไม แกฟังดีๆคุณจะต้องเห็นความมั่งคั่งของโลกนี้คุณจะต้องมองไปที่ไหนอย่าเป็นคนประเภทที่ว่ามองไปที่ไหนมันจะมีข่าวนะผมบอกได้เลยข่าวพวกนี้จะเยอะมาก เศรษฐกิจประเทศไทยกำลังจะลงไปถึงอะไรนะตัวเนี้ยเพิ่งเห็นเมื่อเช้าจะเศรษฐกิจประเทศไทยจะกลายเป็น double digit แล้วจะ อะไรจุดถดถอยเป็น double digit ลงเลข2ตัวอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปเชื่อมันไม่สนใจทั้งสิ้น ไม่อยากรู้ไม่อยากสนกูสนแค่ว่าคุณสนแค่ว่าในโลกของคุณคุณไปผลิตเงินได้แค่ไหนในโลกนี้มันมีแต่ความมั่งคั่งในโลกนี้คุณเห็นแต่ความมั่งคั่งแล้วหาหลักฐานแบบนั้นคุณผมนะไปนั่งดูนะ ไอเศรษฐกิจอาจจะโผล่มานิดเดียวที่บอกว่าผ่าผมแม่งรีบผ่านเลยไม่สนใจไม่อยากดู แต่ผมไปเปิดเพจของลูกศิษย์ของผมแต่ละคนเว้ย มีคนหนึ่งวันนี้เพิ่งไปดู Jade for you ขายหยกขายหยก โอ้ วันนี้ไลฟ์กี่รอบวะ 2-3 รอบทุกครั้งแม่งคน CF เป็นหลักหมื่นแต่ CF หลักหมื่น CF หลักหมื่น CF หลักหมื่นเจ้าเต้ยลูกศิษย์ของผมคนหนึ่งก็ขายของโอ้โหกระหน่ำเลยเว้ยปีที่แล้วปิดไป80 ล้าน80 ล้านต่อเดือนเดือนที่แล้ว ลูกศิษย์เป็น mentor ของผมที่มาแต่ก่อนหน้าที่มา เรียนกับผมไม่ใช่รายได้แบบนี้นะ แต่เขาเรียนรู้เข้าใจเรื่องของการใช้ เดี๋ยวจะบอกให้ว่าเขาเรียนรู้เรื่องอะไรถ้าใครอยากรู้ต้องแชร์คนละแชร์คนละแชร์คนละแชร์นี่กำลังถึง999แล้วเนี่ยเดี๋ยว999สั่นกระดิ่งหน่อยดีไหม
1K แล้ว
1K ละอ๋อเย่ตรงนั้นสั่นกระดิ่งก็ได้ <laughs> โอเคขอบคุณมาก ทุกคืนนะผมจะนอนหลับ เยอะมากนอนหลับดีมากตื่นขึ้นมานี่สดชื่นบอกออกกำลังกายก็แบบ หัวสมองแล่นพุ่งพล่านมีไอเดียเจ๋งๆแล้วก็แบบ นั่งสมาธิก็รู้สึกดีมากเลย ชีวิตนี้ดีดีทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะพออยู่ในคลื่นแบบนี้เนี่ยเราจะเสพพลังงานต่างๆได้เมื่อกี้นี้ข้อ2เนี่ยข้อ2คือการ โฟกัสแต่ความมั่งคั่ง โฟกัสแห่งความมั่งคั่งแล้วหาหลักฐาน ถ้าคุณหาหลักฐานคุณจะเจอ อย่ายกตัวอย่างเวลาถ้าคุณไม่นะคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ control จิตตัวเองไม่ได้ควบคุมจิตตัวเองไม่ได้แล้วควบคุมสื่อไม่เป็นเขาจะทำแบบนี้ จำไว้นะ จิตของคุณเนี่ย มันคล้ายๆอาวุธ พลังจิตของคุณแม่งคล้ายๆอาวุธอาวุธที่แม่งทรงพลังมากคุณถ้าคุณเหมือนกับว่าคุณพอยคุณชี้อาวุธนี้ไปที่ไหนมันสามารถที่จะสร้างอะไรมหัศจรรย์ได้ไม่เอาทำลายนะแต่มันสามารถที่จะสร้างอะไรมหัศจรรย์ได้แต่มนุษย์ไม่คนส่วนใหญ่ชี้อาวุธอันเนี้ยมั่วซั่ว แล้วก็ดังโดนอาวุธคนอื่นมาด้วยแล้วกูก็รับอาวุธคนอื่นด้วย รับอาวุธคนอื่นรับลูกหลงคนอื่นมาหมดเลยแล้วไม่ควบคุมตัวเองไม่ควบคุมจิตตัวเองแต่เมื่อไหร่ที่คุณสามารถที่จะนั่งแล้วบอกกูควบคุมจิตของฉันแล้วกูจะคิดเรื่องที่กูอยากคิดเท่านั้นกูจะคิดแต่เรื่องความรวยเท่านั้นกูไม่สนใจทั้งสิ้นไอ้เรื่องเศรษฐกิจทำท้าอะไรนะ เขาบอกว่าเขาทำนายว่าเศรษฐกิจประเทศไทยจะโน่นนี่โน่นนี่กระแสไม่ค่อยดีอะไรกูไม่สนทั้งสิ้นกูสนใจแต่หลักฐานที่มันนั่งข้างร่ำรวยผมก็เห็นไปเปิดเพจลูกศิษย์ของผมแต่ละคนโอ้โหทำไมมันขายกันดีกันขนาดนี้วะ ผมดูแต่หลักฐานพวกนี้เท่านั้น ไม่สนใจหลักฐานอื่นแล้วพวกคุณนะถ้าเกิดคุณแค่โฟกัส แล้วเห็นว่าคนเหล่านั้นเขาทำอะไรกัน เขาขายอะไรกันอ่ะผม ยกตัวอย่างให้ก็ได้ ถ้าคุณโฟกัสแบบนี้คุณจะเจออะไรขึ้นหรือเปล่าคุณจะถามคำถามตัวเองใหม่ๆถ้าคุณโฟกัสบอกว่า ก็คนรวยก็มีนะคนที่มันนั่งพักร่ำรวยคนเดียวคราวนี้คุณจะใช้จิตของคุณใช้อาวุธของคุณในทางที่มีประโยชน์แล้วคุณก็จะถามกับตัวเองว่า อ้าว แล้วคนอย่าง รู้สึกผมชื่อเต้ยหรือว่าอีกคนนึงชื่ออะไรวะ ไม้กระเหมยที่ขายหยกนะที่ขายหยกถ้าคุณไปดูเพจของเขาตอนนี้เป็นตั้งแต่มาเรียนกับผมเป็นพันล้านแล้วนะเว้ยเพิ่มพูนเนี่ยจากตอนที่มาเรียนกับผมพันล้าน เขามาเรียนกับผมประมาณเกือบ2 ปีที่แล้วมาเป็น private coaching แล้วก็คุณก็จะถามอะไรอีกแบบหนึ่งว่า คุณก็จะไม่ไปเป็นเหยื่อของพวกสื่อที่แม่งเละเทะอาวุธของคนอื่นแม่งพยายามยิงมาหาเราอ่ะเพราะว่าเขาต้องการหาเงินไงถ้าสื่อเขาไม่ลงข่าวประเภทเศรษฐกิจแย่ๆเขาจะไม่มีใครอ่านเขาจะไม่ได้ตังค์เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องเลือกโลกของเราเองเราจะต้องเลือกโฟกัสของเราเอง พอคุณไปเห็นคนที่มันมั่งคั่งร่ำรวยในขณะนี้ที่แม่งขายกันกระหน่ำขณะนี้อ่ะเพจของคุณเผาทองเงี้ยเพจของคุณ ของคุณไม้เหมยที่ทำหยกเงี้ย เนี่ยเพจของอันนี้ฮันนี่ก็เหมือนกันฮันนี่ก็ นี่ไม่กี่หมื่นก็หลักล้านละเดือนนี้หลักล้านนี่มาเรียนกับผมแป๊บเดียวปีเดียวเดี๋ยวต้องเชิญเธอเข้ามาหน่อยต้องมาบอกคิดไว้ด้วยให้สักหนึ่งข้อ ให้สักหนึ่งข้อ ถ้าคุณโฟกัสในเรื่องของความมั่งคั่งเห็นว่า ถ้าคุณแบบใช้อาวุธจิตของเราใช้ของจิตของเราไม่เป็นอาวุธบอกว่า ตกลง คนที่มันรวยกันในยุคนี้มันทำอะไรกันวะ มันทำอะไรกันวะ ผมจะ analyze ให้เลยเอาป่ะวิเคราะห์ให้เลย หนึ่ง เขา อย่างแรกใช้จอให้เป็นประโยชน์ พวกนี้ไลฟ์ทั้งวันไลฟ์วันหนึ่งแม่ง3ครั้ง ไลฟ์สักวันหนึ่ง3ครั้งมีลูกศิษย์ผมมีคนหนึ่งชื่อเจ้าม่อนของแพร ช่างม่อนของแพรก็ขาย อะไรอะ อะไหล่รถยนต์อะไรเขาอะ รถแข่งอะไรเงี้ยก็รวยรวยมาก เจ้าใช้มือถืออันเดียว เขาไลฟ์วันหนึ่งตั้งหลายครั้ง ใช้จอให้เป็นประโยชน์ใช้กล้องให้เป็นประโยชน์ใช้กล้องสื่อสารกับคนอย่างนี้ที่เขาทำกันคือขายของให้คนรวย ขายของให้คนมีตังค์ สมองของเรา นะสมองของเรามีตัวที่เรียกว่า RAC RAC คือว่า Reticular Activating System Reticular Activating System แปลว่าอะไร System แปลว่าระบบใช่ไหมระบบ ของการเลือกสรร กรองระบบกรองพูดง่ายๆอะไรที่มันไม่ได้เราไม่ได้ตั้งใจเอานะ เวลาที่เราพูดง่ายเวลาที่เราตั้งใจกรองอะไรมันจะเข้ามา แล้วมันก็จะเอาที่มันไม่เกี่ยวออกไปหมด เคยเห็นไหมเวลาคุณอยากได้รถอะไรก็ตามรถเบนซ์สีแดงรถเบนซ์สีดำรถเบนซ์รุ่นนี้ คุณจะเห็นมันอยู่ในตลาดท้องตลาดอยู่เรื่อย ทั้งที่ต่อก่อนหน้านั้นมันก็วิ่งของมันอยู่แล้วอะแต่ทำไมเดี๋ยวนี้เห็นบ่อยจังวะเพราะคุณสมองของคุณมันเริ่มสกรีนไอ้สิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตคุณมากขึ้นฉะนั้นถ้าคุณมาโฟกัสในสิ่งที่มันดีงามประเสริฐมั่งคั่งร่ำรวยคุณก็จะได้แต่สิ่งนั้นไม่สนใจว่าหลักฐานไม่สนใจว่าสภาพแวดล้อมจะเป็นยังไงสภาพเศรษฐกิจจะเป็นยังไงแต่คุณจะได้สิ่งที่คุณโฟกัสเพราะฉะนั้นข้อ2คือโฟกัสในความมั่งคั่งเท่านั้นความมั่งคั่งร่ำรวยเท่านั้นแล้วสกรีนเรื่องอื่นออกไปหมดมาห้ามอ่านห้ามไปลง detail ห้ามไปลงรายละเอียดใครส่งอะไรมาเยอะๆลบให้หมดบอกเขาฝากบอกเขามึงไม่ต้องส่งมาแล้วนะใครกลุ่มไหนกลุ่มไหนที่มันส่งอะไรมาเยอะเรื่องแบบนี้ออกให้หมด นะครับ Google ผมจะมี Google ที่มันชอบส่งเรื่องอะไรมาผมก็บล็อกแม่งหมดเลยใครไอ ข่าวอะไรเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ย ดูผิวๆแต่ไม่ลงลึกแต่ผมก็รู้ว่าส่วนใหญ่ข่าวลบๆมันจะถูก ขยายมันจะถูก exaggerate ทำให้ มันแบบเลือดสาดมากขึ้นทำให้มันดูน่ากลัวมากขึ้นทำให้มันดูแล้วเนี่ยเป็นเหตุผลนะที่ วง สิ่งเหล่านี้เนี่ยช่วยผลักให้โลกลงต่ำลงเรื่อยๆผมบอกได้เลยชัวร์มากสิ่งเหล่านี้ข่าวลบๆร้ายๆต่างๆเหล่านี้ที่ช่วยกันขยายผลเนี่ยทำให้โลกลงต่ำเรื่อยๆแต่ถ้าเราเป็นส่วนหนึ่งของเราต้องการเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาเพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่รวยขึ้นจำไว้คิดไปเลยคุณมีหน้าที่รวยขึ้นเพราะถ้าคุณรวยขึ้นคุณจะช่วยคนจนได้ คุณไม่สามารถช่วยคนจนได้ถ้าคุณจนลง get ไหม get ไหมคุณ get เรื่องนี้ไหมคุณไม่สามารถช่วยคนจนได้ถ้าคุณจนลงคุณไม่สามารถ ช่วยคนป่วยได้ถ้าคุณป่วยด้วย ไม่ใช่ เราสามารถช่วยคนจนได้ถ้าเรารวยขึ้น เราสามารถสร้างธุรกิจจ้างคนได้เราสามารถที่จะ มันเป็นสิ่งที่ การที่คนอื่นไปโฟกัสเรื่องลบๆเราโฟกัสเรื่องดี เราไม่สามารถที่จะ เราสามารถช่วยคนที่ ป่วยอ่อนล้าหมดพลังได้ ก็ต่อเมื่อเราเป็นคนมีพลังเราเป็นคนสุขภาพดีเราเป็นคน คิดบวกเราเป็นคนที่อารมณ์ดี นะครับเพราะฉะนั้นตั้งธงไปเลยว่าคุณจะมาอยู่ฝั่ง เป็นส่วนหนึ่งของทางออกไม่ใช่ส่วนหนึ่งของปัญหา โอเคไหมและส่วนหนึ่งของทางออกคือคิดแต่ในเรื่องดีงามโฟกัสแต่ในเรื่องที่มันมั่งคั่งร่ำรวยกีตี analyze วิเคราะห์ใช่ไหม 2.1 คือ 2.1 คือเขาขายของที่อะไรนะ ขายของที่ใช้จอให้เป็นประโยชน์อยู่บ้านใช้กล้องให้เป็นประโยชน์นะครับ มีข้อหนึ่ง เข้าใจกันป่ะเนี่ย เราผ่านข้อนี้ไปบ้าง นี่ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะต้องโชว์นี้ก่อนนี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะสอนทีละข้อเดี๋ยวถึง1111อ้าวผ่าน1111ไปแล้วนี่หว่า อ่ะงั้นสอนนี่ ถ้างั้นทุกเช้านะ เดี๋ยวจะแปลให้ฟัง เห็นเลขนี้เมื่อไหร่11โมง11โมง11นะจ๊ะทุกคน <laughs> อะไรนะอ้าวจะเปลี่ยนแล้ว อ๋ออันนี้มาพอดีเลย ดูอันนี้ไปก่อนแล้วกันบัณฑิต in America หล่อไหม เหมือนกับตอนอเมริกาเลยเว้ย บัณฑิต in America ผมจะไปอเมริกาเนี่ยพอดีอยากโชว์เท่านั้นเองเพราะว่ามันหล่อภาพนี้มันหล่อ
จ้ะ
นะ
เอาที่สบายใจ
<laughs> เท่านั้นเองใครพี่น้องชาวใครอยู่อเมริกานะไปเจอกันที่นั่นนะครับที่โพรโวยูทาห์ไม่แทบไม่มีโควิดเลย โควิดน้อยมาก แล้วก็ทุกคนชิลกันมาก ไหนวะ เมื่อกี้จะอะไร โอเค พรุ่งนี้ถ้างั้นข้อ2นะต่อเลยที่ข้อ2อ่ะพรุ่งนี้นะจะคิดอะไรใหม่ๆใช่ไหมโฟกัสอะไรใหม่ๆใช่ไหมนี่ ถ้างั้นนะเวลาเจอเลข11 11ฟังไว้ ทุกครั้งเวลา 11:11 นะไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนกลางคืน 11:11 นะ ให้พูดกับตัวเองคำนี้ repeat after me I attract everything and everyone that's meant for me like a magnet. ไม่เอาจ้ะเอานี้ดีกว่า เอาเรื่องความรวยดีกว่า เอาเรื่องความรวยง่ายกว่า